ออกมาได้แล้วนะพวกยิงโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้ง
สวัสดีครับผมชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเมาส์จากทางค่าย Tt eSports นะฮะในชื่อรุ่นว่า VENTUS Z นั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวนี้นี่อยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า VENTUS นะฮะก็จะเป็น ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะก็จะเป็นแก๊งที่แบบว่าทำแบบดีไซน์เท่ๆล้ำๆมานะครับเดี๋ยวลองตามมาดูที่รายละเอียดกล่องกันนะฮะ ด้านหน้ากล่องนะฮะจะมีรายละเอียดบอกไว้แบบเป็นฟีเจอร์หลักๆนะครับอย่างเช่นเป็น RGB Illuminate นะครับก็เรียกได้ว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยปรับแต่งสีบนเมาส์ได้แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ฮะมาพร้อมกับ Avago 9500 ที่มีความเร็ว DPI เนี่ยอยู่ที่ 11,000 DPI Laser Sensor นะครับแล้วก็ตัวเมาส์มีถึง 10 ปุ่มด้วยกันที่จะสามารถปรับแต่งแบบ programmable ได้หมดนะครับแล้วก็ ดีไซน์แบบว่าเป็น Aerodynamic Efficiency นะครับก็แน่นอนฮะคือเขา มีรังผึ้งตรงนี้นะครับเพื่อให้เป็นแบบแรงairflow นะครับผม น่าจะมี inspiration มาจากตัวรถเนาะ อันนี้คือด้านแบบทั่วๆไปของกล่องนะครับแล้วก็ด้านหลัง ก็จะมีนู่นนี่นั่นบอกนะครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากนะครับเปิดฝามาปั๊บ จะมีคือเขาทำไว้ตรงเนี้ย ที่เว้นร่องข้อมือเนี่ยนี่แหละ บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำมาเพื่ออะไรให้เมาส์นูนๆขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้เราเนี่ยแหละครับผมสวมมือเข้าไป อารมณ์แบบเข้าไปตามร้านนู้นร้านนี้ครับแบบพี่ครับขอลองดูกล่องนี้หน่อยเปิดฝามาฮะไม่เสียหายอะไรครับผมสวมมือเข้าไปลองดูเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า VENTUS Z ตัวนี้นะครับถ้าใช่ก็คือใช่เลยนะฮะนี่ออกแบบมาเข้ามือเราพอดีเนาะ ฝาทางด้านซ้ายครับก็จะมีบอกว่าปุ่มนู้นปุ่มนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีอย่างทั้งหมด10ปุ่มอย่างที่บอกนะครับกลายด้านล่างครับเป็น Teflon mouse feet นะครับผมแล้วก็ laser sensor นะครับสามารถจูนน้ำหนักได้ด้วยนะ นี่คือสไตล์ของทาง Tt eSports ครับที่ทำมาเพื่อให้มีการปรับแต่งแล้วก็ออกแบบมาแบบพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวเราดูตัวที่ตัวเมาส์กันนะครับผม เนี่ยฮะแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมนอกจากตัวเมาส์แล้วจะมีพวกคู่มือแล้วก็แผ่น manual ต่างๆนะครับผมที่เราอาจจะแบบว่าไม่ได้ใส่ใจมากนักนะครับตัวเมาส์ฮะตัวนี้เลยครับผม VENTUS Z ผมพูดได้เลยว่าครั้งแรกที่เห็นนี่เรียกได้ว่าชอบเลยนะครับดีไซน์สวย นะครับ material หรือว่าวัตถุดิบเนี่ย วัสดุนะดีมากนะครับนี่เลยดูจากด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ ด้านซ้ายเราจะเห็นได้ว่ามีปุ่มตรงนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร sniper button นะครับที่กดแล้วเนี่ยมันจะล็อก DPI แบบที่เราต้องการนะครับแล้วก็มีbutton ตรงนี้ฮะ2แล้วนะครับ3แล้ว4 5นะครับผมตรงคลิกซ้าย ตรงนี้ก็ปรับได้เนี่ยเสียง คลิกนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก2ปุ่ม วิวเมาส์อีกหนึ่งปุ่มนะครับอันนี้คือด้านข้างเนาะ ด้านหลังครับ จะเห็นได้ว่าเป็นแบบรังผึ้งแล้วก็ลมลอดผ่านได้ทางซ้ายทางขวาแล้วด้านบน นะฮะ เรียกได้ว่าใครที่แบบเหงื่อออกมือเยอะๆเนี่ยตัวนี้น่าจะช่วยได้ นี่คือทางด้านขวาของเมาส์ครับก็จะดีไซน์แบบเรียบๆไม่มีปุ่มอะไรพิเศษ มาให้เกะกะมือทางด้านขวาของเราเนาะ ด้านหน้าครับ ดุดันทีเดียว นี่ฮะดีไซน์เขาแล้วด้านล่างครับผม กลายแบบเทฟลอนนะฮะ3จุดใหญ่ๆเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะครับเป็นเลเซอร์เซ็นเซอร์ของทางฝั่ง Avago 9500 นะครับมี DPI ทั้งหมด 11,000 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเขี่ยออกมา เป็น adjustable หรือว่าปรับแต่งน้ำหนักได้เองอีกก้อนละ 4.5 กรัมนะครับผม คือการที่มีตัวถ่วงน้ำหนักเนี่ยบางทีมันก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่แบบมือสั่น มือเบา ควบคุมไม่ค่อยได้นะครับน้ำหนักก็จะมาถ่วงตัวเมาส์ให้เรารู้สึกนิ่งขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับ <coughs> อันนี้คือสายนะฮะสายสัญญาณก็จะเป็นสายถักนะครับผมก็ไม่ต้อง ซูมอะไรมากนะมันเป็นสายถักที่ไม่ได้แบบนิ่มหรือว่า ม้วนง่ายนะเป็นสายถักแข็งเลย นะครับแข็งๆเลย ลองจับดูแล้วกัน VENTUS Z จะเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้จับด้านนอกกล่องไปแล้ว ตัวจริงเนี่ยได้มิติมากกว่าเดิมเยอะนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจับมือขวานี่เข้าโบ๊ะเลยฮะ นี่ครับไม่ว่าจะจับแบบ palm นะฮะหรือว่า crown จิกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับรู้สึกว่ารองรับทั้งคนที่มือกลางๆนะครับไปทางใหญ่เนาะ นะฮะสวิตช์คลิก เขาไม่ได้บอกไว้นะครับว่าเป็นสวิตช์ของอะไรแต่รู้สึกดีเลยครับ คลิกแบบว่ามีจังหวะหน่วงนิดนึงนะคือไม่ได้คลิกแบบจมไปเลยนะ ดีดรับมือดีมากครับคลิกซ้ายและคลิกขวา นะครับถ้าเกิดหาข้อมูลได้เพิ่มเติมเดี๋ยวจะไปแปะไว้ในกระทู้รีวิวแน่นอน นะ เนี่ยจับเข้ามือแล้วก็สวิตช์คลิกดีผิวสัมผัสด้านบนฮะหรือแม้กระทั่งโดยรวมของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นแบบ ยิงสากอะฮะแบบว่าเป็นผิวสากๆนะครับคือแบบไม่ค่อยติดเหงื่อด้วย นะครับนี่ เดี๋ยวลองฟังเสียงผิวด้วยกัน เสียงเงียบ นะครับ ไม่ค่อยได้ยินเนาะนี่ เป็นพลาสติกแหละครับผมแต่ว่าเคลือบมาแบบ ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะผิวสัมผัสแบบนี้ นะครับดูมีราคาดูแพงนะครับโอเค VENTUS Z จะเป็นยังไงบ้างกับการยิง CSGO เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ เราลองเข้ามาดูในส่วนของการ setting นะฮะกับโปรแกรมนะครับผม VENTUS Z ตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า Tt eSports นะครับเขาทำมาเป็นดีไซน์ใหม่ซึ่งเป็น Software Center เข้ามาโหลดตัวเดียวเลยนะครับแล้วมันจะ detect อุปกรณ์ของเราเองนะครับตัวนี้ก็เป็น VENTUS X VENTUS Z นะขออภัยนะครับ หน้าตาของ VENTUS Z เนี่ยนะฮะจะมีหน้าเดียวเลยฮะจะมีหน้าเดียวเลยยกเว้นการตั้ง macro นะครับหน้าแรกครับจะมีโหมดปกติแล้วก็โหมด Fighting หรือว่าโหมดการต่อสู้นะครับผมนะแล้วก็สวิตช์คลิกครับปรับปุ่มต่างๆได้ทั้งหมดนะฮะเลือกครับผมสลับโปรไฟล์นู่นนี่นั่นนะฮะนี่คือแล้วแต่และสำคัญผมเพิ่งสังเกต เป็นภาษาไทยด้วย อันนี้เพิ่งสังเกตนะฮะเพราะว่าตอนแรกก็เลยเฮ้ย มันมีอะไรรู้สึกแปลกๆไปวะ มันเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ปุ่มพิเศษที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งตัวนี้มีทั้งหมด10ปุ่มด้วยกันนะครับใครที่ชอบเล่นแบบปุ่มตั้งค่านู่นนี่นั่นอย่างเช่นเคาน์เตอร์เนี่ยปรับให้ปุ่มนี้เป็นแบบ buy เป็นแบบปา smoke นู่นนี่นั่นแฟลชนะครับปืนพกอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ถนัดแล้วก็รวมไปถึงเกมอื่นอย่างเช่น MOBA หรือเกม RTS นะฮะที่ตั้งได้ อันนี้คือสมรรถนะหรือว่า เรื่องของ DPI แล้วก็ polling rate แล้วก็รวมไปถึงพวก lift control ต่างๆนะจะมีให้เราปรับอยู่ตรงนี้เลยในหน้าของสมรรถนะนะครับแล้วก็ตัวเลือกแสงครับนี่ฮะตัวเลือกแสง จะมีปิดคงที่ไฟกระพริบแล้วก็ไฟ ไล่สีสเปกตรัมน่าจะหมายถึงวน circle แล้วก็หลายๆสีวนๆกันไปนะนี่ลองดูสเปกตรัม ตกลง ใช้นะครับนี่ ตกลงอีกทีนึง นี่ครับ ก็จะมีการวนสีอันนี้สีชมพูนะฮะเมื่อกี้เป็นสีแดงแล้วก็ น่าจะแบบเกิดจากการคลิกหรืออะไรอย่างนี้อันนี้ม่วงละนะครับก็จะวนไปเรื่อยๆครับนะเป็นอารมณ์แบบ RGB นะซึ่งตัวนี้มันเป็น RGB อยู่แล้วนะครับผมมีการลิงก์ไปยังโปรแกรมต่างๆด้วยนะฮะ แล้วก็ตั้งค่า macro อย่างที่เราพูดกันไปเลยว่าใช้ macro ในทางที่ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นผู้เรื่องของการใช้งานต่างๆที่มันช่วยทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นแต่เราไม่ค่อยสนับสนุนหรือว่าแนะนำให้ใช้ในทางที่เอาไปเล่นเกมแล้วมันจะได้เปรียบคนอื่นเขานะครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยคนที่ตั้ง macro โหดแค่ไหนนะถ้าเกิดโดนตรวจสอบเจอในงานแข่งแลนโดนปรับแพ้ทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเต้า VENTUS X อ่ะผมจะไป X อยู่เรื่อยฮะ VENTUS Z VENTUS Z นะครับผม เดี๋ยวไปลองยิงกันดูฮะ ตอนนี้ครับผมตั้งค่าไว้ที่ 800 dpi ครับผมแล้วก็ 1000 polling rate ตามที่ผมเคยเล่นอยู่ปกตินะฮะแล้วก็ในเกมครับ 1.8 นะฮะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า VENTUS Z ตัวนี้เนี่ยนะครับผมออกแบบมาด้วยปุ่มที่ค่อนข้างเยอะฮะบางคนที่ มันจะมีทั้งคนที่ใช้งานจริงแล้วก็คนที่รำคาญนี่คือต้องแชร์กันตรงๆเนาะว่าแบบบางคนก็จะรู้สึกว่าเกะกะแต่ว่าคนที่ใช้งานเนี่ยประโยชน์ในสารพัดเลยครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม sniper เนี่ยฮะคือพอกดปุ๊บเนี่ยผมตั้ง 800 นะแบบนี้นะพอกด sniper ค้างไว้ฮะกึ๊กมันจะหนืดเลยอันนี้นี่คือแล้วแต่คนถนัดนะครับพอเล่น sniper เนี่ยอาจจะต้องการเป้าที่นิ่งแล้วก็ชัวร์มากขึ้นก็กดค้างไว้นะครับเขาจะออกแบบมาตรง นิ้วโป้งเราพอดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสบายในการสวมมือเข้าไปเนี่ยนะครับ มันพอดิบพอดีฮะกับทรงของเขานะครับล็อกมือขวาด้วยนะฮะแล้วก็นิ้วโป้งวางพอดีไม่ติดพื้นนะครับ นี่ฮะจับ คือเรื่องของเซนเซอร์เนี่ยคือนิ่งเลยนะครับ เจ้า Vago 9500 ตัวนี้ นะฮะแล้วก็คลิกไม่นิ่มไปนะครับในความรู้สึกผมแล้วก็มีแรงหนึบที่ค่อนข้างจะแบบเหมาะสมกับเกม FPS เลยนะครับเดี๋ยวลองยิงให้ดูอีกสักหน่อย ปืนพก เอากล็อกมายิงด้วยกู เหมือนฆ่าตัวตายไงไม่รู้นะกล็อกมายิง เนี่ยปืนพกปืนพกก็ยิงได้ค่อนข้างรัวแล้วก็แบบ เขาเรียกว่า ได้แบบดังใจอ่ะเนี่ย รัวเป้าของเราได้เพราะว่าสวิตช์เนี่ยค่อนข้างจะเอื้ออำนวยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยอาจจะมีทางเลือกในด้านของเกมแบบอย่างเช่น Call of Duty หรือว่า Battlefield ที่ น่าจะตอบโจทย์กับเมาส์อย่าง VENTUS Z อันนี้มากขึ้นด้วยนะครับด้วยการที่ปรับน้ำหนักได้แล้วก็การวงสวิงเป้าต่างๆเนี่ย น่าจะเหมาะกับ Battlefield ด้วยนะครับผมลองดูแล้วกันสำหรับคนที่ชอบเมาส์โซนนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัวโปรแกรมที่เป็น Software Center แล้วนะตอนนี้นะครับสำหรับทาง Tt eSports นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ VENTUS Z ตัวนี้นะครับรวมไปถึงคือต้องบอกก่อนเลยว่าหน้าตาเนี่ยมันดูแบบมีการพัฒนามาดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ได้หลายๆอย่างนะครับรวมไปถึง การยิงนะครับผมพูดได้เลยว่า คือเป็นหนึ่งในเมาส์ที่ค่อนข้างจะนิ่งดีนะครับน้ำหนักเนี่ยสามารถปรับถ่วงได้นะครับคือนอกจากเกมเคาน์เตอร์แล้วเนี่ยนะผมมองว่าพวก VENTUS Z อะไรพวกนี้นะฮะจะเหมาะกับพวกแบบ Battlefield ด้วย Call of Duty ด้วยนะครับพวกนี้จะมีการแบบปรับแต่งการใช้ปุ่มเยอะแยะมากมายมากขึ้นนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เวลาซูมยิงแล้วพวกนี้จะเป็นเกมที่แบบน่าจะเหมาะกับ VENTUS Z นะครับผมโอเคใครที่ชื่นชอบนะสำหรับซีรีส์ VENTUS นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนทรงมาก่อนหน้านี้จะเป็นแบบทรงแบบโค้งๆมือขวาหน่อยที่เราคุ้นเคยกันอันนี้คือแบบปรับแต่งมาให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งมากขึ้นนะครับกับ VENTUS Z นะฮะ ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ครับผมนะฮะแล้วก็ FPSThailand รวมไปถึง Tt eSports ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
จะได้พบกันอีกทีตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจกระโดดเลย ต้องจัดไปไม่ฟัง